เมื่อก่อนผมชอบพูดครับว่าการเล่นเกมดีๆสักเกม มันก็เหมือนการดูหนังดีๆสักเรื่อง แต่ว่าปีนี้เนี่ยแม่งเต็มไปด้วยเกมดีๆ ที่มีทั้งเนื้อเรื่องดีๆ gameplay ดีๆ อะไรก็ดีไปหมด และหนึ่งในนั้นคือเกมที่ผมกะโหลดมาเล่นขำๆ เพราะกระแสมันค่อนข้างแรงในไทย นั่นคือ Dispatch คือกะว่าโหลดมาเล่นขำๆ แต่ว่าพอเปิดเกมเล่นยาวจนจบ ทีเดียวจบ รู้สึกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยมามืดมากๆ Dispatch เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่พัฒนาโดยสตูดิโอที่ชื่อว่า AdHoc Studio สตูดิโอที่มีอดีตทีมงานระดับหัวกะทิจาก Telltale Game เจ้าของผลงาน The Walking Dead The Wolf Among Us Dispatch เนี่ยเป็นเกมแนวเดียวกัน มันเป็นเกมแนว narrative adventure แต่บอกเลยว่าให้คุณลืม Telltale ไปครับ ใน Telltale เนี่ยมันจะมีฉากเอื่อยๆอยู่หลายฉาก อย่างการเดินสำรวจ map สำรวจห้อง ที่มีพื้นที่จำกัดและรู้สึกไม่อิสระเท่าไหร่ ต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ทุกคนให้ครบ ให้ลืมภาพนั้นไป เพราะสำหรับ Dispatch เกมมันมีเรื่องที่อยากจะเล่าแล้วมันก็เล่าไปเลย ไม่ต้องมาเดินสำรวจไม่ต้องมาเดินคุย ทุกบทสนทนาทุกอย่างที่เราดู เป็นสิ่งที่ทีมงานอยากจะเล่าอยู่แล้วครับ การเดินเรื่องมันเลยกระชับกว่าเดิม ให้ feel ดูหนังแอนิเมชันซูเปอร์ฮีโร่ที่บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ นั่นแหละครับ วันนี้ผมหมีเกมเมอร์ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ว่า Dispatch มันเป็นยังไงเป็นรีวิวป้ายยาที่ฟังแล้วอยากให้คุณลองโหลดมาเล่น Dispatch เนี่ยเล่าเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่าโรเบิร์ตโรเบิร์ตสัน อดีตซูเปอร์ฮีโร่เมคเกอร์แมนฮีโร่ชุดเกราะตัวใหญ่ที่ไม่ได้มีพลังพิเศษ แต่มันเกิดเรื่องพลิกผันคือระหว่างต่อสู้กับเหล่าร้าย ชุดเกราะของเขาก็พังยับเยินจนไม่สามารถกลับไปซ่อมได้ โรเบิร์ตก็เลยต้องผันตัวมาทำหน้าที่ Dispatcher เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุและคอยสั่งการ รวมถึงแนะแนวฮีโร่หน้าใหม่ ที่พวกนี้เคยเป็นเหล่าวายร้ายมาก่อน อย่างที่บอกครับเกมนี้เนี่ยมันเป็น narrative adventure และมันไม่มีการสำรวจแล้ว เพราะงั้นระหว่างเล่นมันก็เลยเหมือนการดู cutscene ไปเรื่อยๆ ดูเนื้อเรื่อง ดูสิ่งที่เกมอยากจะเล่า และกด คิว ที อี เมื่อถึงจุดสำคัญ เกมจะมีตัวเลือกมาให้เลือกตอบ ซึ่งการตอบของเราก็จะส่งผลต่อการดำเนินเนื้อเรื่อง ส่งผลต่อค่าความสนิทสนมของตัวละคร แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเกมมันมี gameplay จริงๆ ไม่ใช่แค่การเลือกตอบหรือการสำรวจ gameplay ของเกมเกมนี้ก็คือ การบริหารจัดการทีมซูเปอร์ฮีโร่และส่งพวกเขาไปทำงานตามที่มีคนแจ้งมา ในเกมเราจะได้รู้จักกับตัวละครอื่นๆ มีปฏิสัมพันธ์พูดคุยเลือกตอบอะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ว่าในช่วงของ gameplay ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะคอยทำตามคำสั่งที่เราสั่งครับ คือเราจะได้รับสายจากลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร เขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ ต้องการให้ฮีโร่ของเราไปช่วยทางไหน หรือมีโจรกำลังบุกปล้นต้องไปช่วยตำรวจ โดยแต่ละสถานการณ์จะมีคำใบ้มาให้ครับว่า สถานการณ์นี้จะแก้ปัญหาต้องใช้ความสามารถด้านไหน แล้วเราก็ต้องเอาตัวละครในทีมของเราเนี่ยเลือกส่งไปทำภารกิจให้เหมาะสม โดยตัวละครแต่ละตัวจะมีค่าสถานะที่แตกต่างกัน ความฉลาดความอึดความเร็ว และไม่ใช่แค่นั้นครับ ทุกตัวละครจะมีความสามารถพิเศษ ที่เราค่อยๆปลดล็อกระหว่างเล่น แล้วยิ่งเล่นไปมันจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกตัวละครให้เหมาะกับงาน ถ้าเกิดเป็นงานที่ต้องใช้ความไวเราต้องใช้ตัวละครอย่าง Invincible สาวอีโมที่หายตัวได้แล้วไวโคตรๆหรือถ้าเป็นสายบวกก็ต้องแฟลมเบย์ผู้ใช้ไฟเหมือนจอห์นนี่ เอฟ โฟร์ ของมาเวลอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนงานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานะและดวง และทุกตัวเนี่ยมันจะมี character มีอะไรที่น่าจดจำ นอกจาก gameplay บริหารฮีโร่เราจะได้เล่นมินิเกมอื่นๆอีกนิดหน่อย ในเกมโรเบิร์ตต้อง hack นู่น hack นี่ซึ่งมันจะเป็น puzzle ง่ายๆให้เราเล่นครับ จริงๆ เรื่อง gameplay เหมือนทำออกมา เพื่อให้เราเข้าใจบริบทเข้าใจตัวละครมากขึ้น เหมือนได้รู้จักระหว่างเล่นน่ะแต่เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครแค่ในหน้าจอควบคุมทีม เนื้อเรื่องมันเล่าไปด้วยว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไง เราจะอินกับเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ง่ายๆเลยคือผมชอบมากครับ ระหว่างเล่นแม่งเหมือนดูหนัง แล้วตัวละครทุกตัวแม่งมีเสน่ห์หมดเลย นักแสดงเทพๆทั้งนั้นครับ อย่างตัวเอกก็ได้แอรอนพอลนักแสดงชื่อดังมาร่วมพากย์ด้วย และบทของเกมอ่ะมันดีมากคือมันเป็นตลกเสียดสีแล้วก็มีความลุ้น มีดราม่าทุกอย่างลงมาได้ถูกจังหวะ แล้วการเลือกมุมกล้องกับดนตรีประกอบก็ดีเหมือนผมดูหนังดีๆสักเรื่อง คือจังหวะการดำเนินเนื้อเรื่องก็ดีมากจังหวะการสลับเข้า gameplay ก็ดีเหมือนกัน ระหว่างดู cutscene กับบริหารซูเปอร์ฮีโร่ทุกอย่างมัน smooth ไปหมด ไม่รู้สึกว่าถูกขัดจังหวะเลย เหมือนเราได้คุมสถานการณ์จริง ๆ มากกว่าเกมของ Telltale เก่าๆ ที่เราไปเดินสำรวจเดินคุยอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้perfect นั่นแหละ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทางเลือกของตัวเกมมันเป็น illusion of choice มันเป็นทางเลือกที่เหมือนจะเยอะแต่ว่าผลของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ มีตัวเลือกที่สำคัญจริง ๆ ไม่กี่ตัวเลือก สุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องหลักจะเดินไปในทางเดิม สิ่งที่เปลี่ยนคือ reaction ของตัวละครกับ reaction ของโรเบิร์ตที่เปลี่ยนไปแค่นั้นครับ ซึ่งตรงนี้เอาจริงๆก็พอรับได้ครับ เหมือนการดูหนังดีๆ สักเรื่อง แต่สิ่งที่รับไม่ได้เลยคือแม่งไม่มีปุ่ม skip ครับ คือเกมนี้เป็นเกมเลือกตอบครับ และกว่าจะไปถึงฉากที่เราเลือกตอบ เราต้องดู cutscene ดูเนื้อเรื่องอย่างยาว บางครั้งมันซ้ำ แล้วพอมันข้ามไม่ได้มันทำให้อารมณ์การเล่นรอบ สอง รอบ สาม เนี่ย ลดลงไปฮวบฮวบครับ คือน่าจะอัพ patch ใส่ปุ่ม skip ในฉากที่เราดูไปแล้วมาหน่อย ถ้ามีจะดีมากๆ จริงๆ มีข้อเสียใหญ่อีกอย่างคือมันเป็นเกมเนื้อเรื่องครับ ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วไม่ชอบเนื้อเรื่องไม่ชอบอะไรแนวนี้ ก็อาจจะไม่ชอบไปเลย แต่อยากให้ลองเล่นดูครับ อยากให้ลองเปิดใจ นั่นแหละครับ Dispatch เกมแนว narrative เล่าเรื่องที่ ผสมผสานความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซิทคอมตลกร้ายแล้วก็แอคชั่นคือจริงๆมีทุกอารมณ์เลยฉากเซ็กซี่ก็มีนะเซ็กซี่แบบสิบแปดบวกเลยตัวละครก็มีเสน่ห์คือ character แต่ละตัวที่อยู่ในทีมเราอ่ะดีหมดเลยเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับแนะนำให้ไปเล่นแต่ใครเล่นจบแล้วเนี่ยลองคุยกันหน่อยครับว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณเลือกคนไหนหรือว่าจบแบบไหนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันครับส่วนสำหรับวันนี้ผมmheegamerขอตัวไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ